สวัสดีครับ ผมป๋อมนะครับ <coughs> อันนี้ก็เป็นลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่ส่ง มาจากสุรินทร์นะครับ ส่งมาจากสุรินทร์สุรินทร์นะครับ อ่าส่งจากสุรินทร์ให้ติดฟิล์มจอ MID ออนิวดีแม็ค ให้นะครับ ขอบคุณมากนะครับอ่านี่สภาพกล่องที่มานะครับ ส่งมากับแฟก อ่ะเราเปิดดูข้างในพร้อมๆกันนะครับ ว่าเป็นยังไง ลูกค้าส่งมายังไงกล่องยังไงผมส่งกลับแบบนั้นนะผมไว้ก่อนนะ อ่าโอ้ ให้ขวดน้ำมาด้วย <laughs> ให้ขวดน้ำมาด้วยผมส่งกลับแบบนี้นะผมบอกไว้ก่อนนะอย่าโทษผมนะอย่าว่าผมนะเขาส่งไงผมส่งอย่างนั้นนะบอกไว้ก่อน โอเคนี่นะครับ อ่า นี่นะดูนะดูนะ อ่า เห็นไหมครับ มายังไงผมส่งกลับอย่างนั้นแล้วอย่าว่าผมนะ อ่ะเดี๋ยวเราลองจ่ายไฟกันดูครับว่าเป็นยังไง อ่านี่นะครับ สภาพ หน้าจอของเขานะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเป็นยังไงมาลองดูกันครับ อ่าเรือนไมล์ตัวนี้นะครับขอตั้งชื่อว่า อะไรดีอะ ทางช้างเผือกแล้วกัน มันเหมือนทางช้างเผือกบนท้องฟ้าเลยนะครับ ลายพร้อยเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตแกะเรือนไมล์มาเป็นชิ้นๆก่อนนะครับแล้วก็ถอดจอออกมาครับ อ่าเรือนไมล์ตัวนี้นะครับคือลูกค้าเขา เขาเรียกว่าไงอะเปลี่ยนฟิล์มมาแล้วนะครับ เปลี่ยนฟิล์มมาแล้วอ่านะครับ แต่ว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็เลยส่งมาให้ผมช่วยติดให้ ผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้เพราะว่าเนี่ยครับมันมีรอยถลอกอะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า หลังจากที่ผม ลบคราบกาวออกให้หมดแล้วติดฟิล์มใหม่จะได้แค่ไหนยังไงนะครับ วิธี วิธีการถอดหน้าจอนะครับ ถอดให้ถูกวิธีนะครับถ้าถอดผิดวิธีก็เหมือนที่บอกกันนะครับ ซ็อกเก็ตพังเลยนะครับ ผมขี้เกียจพูดแล้วนะว่าอย่างแงะอย่างงัดอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือถ้าแงะงัดมาแล้วก็พังผมก็ส่งกลับก็มีแค่นี้ไม่มีอะไรยาก เห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหม ถลอกนั้นเลยนะ เห็นไหม อ่าถลอกหมดเลย เราก็ไม่รู้จะทำได้แค่ไหนนะ แต่จะพยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลบคราบกาวออกก่อนนะ ผมค่อนข้างหนักใจมากเลยอะ เพราะว่ามันเป็นรอยถลอก เหมือนจะเข้าในเนื้อกระจกเลย อ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนว่ายังไงครับ เดี๋ยวมาให้ดูอีกทีนะ ลบคราบกาวเสร็จ ตอนนี้ก็ลบคราบกาวออกเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่า จะมีรอยขูดอยู่นะครับ อ่า เห็นไหมไหม จะมีรอยขูดอยู่เนี่ย นี่คือติดกับฝังเข้าไปในเนื้อกระจกเลยนะ ผมไม่แน่ใจว่าติดฟิล์มแล้วจะดีหรือเปล่านะ เหมือนที่บอกจะพยายามทำให้ดีที่สุดทุกอันนะครับ เอามาให้เพื่อนๆดูกัน นี่นี่นี่คือไอ้ที่ว่าเอาอะไรไปขูดหน้าจอเนี่ยจะเป็นปัญหาแบบเนี้ย คือเข้าไปในเนื้อกระจกเลยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันดู ติดฟิล์มแล้วเป็นยังไงบ้าง อ่า เนี่ยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นยังไงครับ กับตอนต้นคลิปที่มาแรกๆ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมเปิดคลิปให้เปิดรูปให้ดูนะ ผม ไม่ได้แบบทำให้ดูละเอียดนะ อันนี้นะ พอดีมันมีอีกสองอันที่ต้องทำคืนนี้ ก็เลยทำแบบเร็วๆไปให้เพื่อนๆดูกัน อ่า เห็นไหมครับ ด้านขวาในรูปผมคือก่อนทำ แล้วก็ตอนนี้คือทำเสร็จแล้วเห็นไหมครับ ไม่มีอะไรแล้วครับ เหลือประกอบกับอย่างเดียวแล้วครับ อ่า เห็นไหมครับ ตอนมาคือด้านขวาในโทรศัพท์ แล้วก็อันนี้ก็คือตอนที่ติดฟิล์มใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตประกอบก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะดึกไปเยอะ เพราะว่าผมยังมีอีกสองอัน เดี๋ยวประกอบกลับก่อนนะครับ อีกสองอัน ไม่ต้องทำหรอกนะ คือผม ขี้เกียจถ่ายคลิปอ่ะนะ เดี๋ยวค่อยใส่ดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายไฟก่อน เพราะว่า มันมีเยอะนะที่ผมไม่ได้ลงคลิปอ่ะนะเขาส่งมาทำเยอะ คือคลิปเนี่ยมันลงห่างๆเหมือนที่ผมบอกอะครับ ลงเยอะๆมันจะกลายเป็นเขาเรียกว่าไง ซ่อมเรือนไม้ไปซะละ เห็นไหมครับ ไม่ยากเห็นไหมครับ เดี๋ยวก็ประกอบฝาแล้วก็เทสเข็มกวาดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ ส่งคืนลูกค้าได้ พรุ่งนี้แล้วครับเหมือนที่ผมบอกนะครับผมอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับใครที่สะดวกส่งนะครับก็ ส่ง มาได้ทำให้กลางคืนรุ่งขึ้นเช้าส่งกลับนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เก้า หก เก้า แปด ห้า เก้า ศูนย์นะครับไลน์ก็เบอร์นี้ได้เลยนะครับเบอร์นี้ขอสงวนไว้สำหรับลูกค้าที่ต้องการส่ง จอ MID มาติดกับผมที่บ้านนะเบอร์นี้ขอสงวนสิทธิ์นะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการโทรสอบถามไลน์โทรสอบถามนะครับไอ้ถามที่ว่า ติดยังไงลบใช้อะไรลบคราบกาวหรือทำอะไรยังไงเนี่ยให้ไปดูในคลิปนะเออนะครับอันนี้เบอร์นี้ขอสงวนสิทธิ์นะครับยังไงก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากนะครับที่ ส่งฟรีมาติดกับผมจากทุกที่ทั่วประเทศเลยนะครับขอบคุณมากที่เชื่อมั่นฝีมือผมผมจะพยายามทำให้ดี ทุกทุกอันนะครับเท่าที่จะทำได้ขึ้นอยู่กับว่าความสาหัสของหน้าจอที่ลูกค้าทุกท่านขูดมาถ้าขูดมาถลอกมากเยินมาก ผมก็ไม่สามารถทำให้มันสวย แบบนี้ได้นะครับนี่ต้องบอกไว้ก่อนนะอ่า โอเคนะครับนี่เข็มตรงนะเข็มตรงนะเดี๋ยวเทสเดี๋ยวเทสกวาดก่อนนะครับ อ่านะครับกวาดตรงเป๊ะเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตประกอบอีกครั้งนะครับแล้วก็เดี๋ยว ก่อนปิดคลิปนะครับเช็คความเรียบร้อยอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็ประกอบเรียบร้อยนะครับพร้อมส่งคืนให้ลูกค้าพรุ่งนี้นะครับของตัวนี้นะอ่า เช็คสุดท้ายครับ โอเคเรียบร้อยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมนะครับใครจะติดฟิล์มก็เบอร์โทรโทรมาคุยกันได้ไลน์ก็เบอร์ตามที่แจ้งเอาไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ